ทุกคน สุดยอดจริงๆเลยพี่น้องเอ้ยคนไทยเพิ่นเบิ่งแหน่ทุกคนเลย ออกกำลังกายพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนเลยทุกคนเลยพวกนี้ ฝรั่งชาวต่างชาติพี่น้องบื้อนี่สาวซ้ำน้อยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้าเห็นแบบนี้หูสึกจังไดเบากุ้ง
แปลกใจว่ะ
แบกหูแบกตาบ่
แม่นมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วที่นี่ พี่น้องเลย
เจ้าหูบ่ แล้วสิให้คนไทยเขาเจ้าแก่ได้อย่างใดให้เฒ่าได้อย่างใด
อ๋อ เพิ่นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตลอด
เออ บางคนอายุห้าสิบนี่มะ ยังแล่นออกเฮ้ยอยู่ไหน บ่คือบ้านเฮาเด้
บ้านเฮามันเป็นอะไร
ห้อยห้าสิบนี่ลุกก็โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวตัว
เออ
โอ้ยโอ้ย
ต้องมีแนวแล้วเนาะ
เออ
เออ
เมื่อเลยตัวอ๋อ
มารยาทเบิ่งมารยาทมารยาทของแต่ละคน
อืม
จบแล้วเอาแล้ว
เกินเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเต้นตะหึงเด้
จบ โอ้แม่นสมอง
อ๋อเบิ่งไหนพี่น้องเอ้ย อืมชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเบากุ้ง
ชาวต่างชาติ
ฮะ
มีแค่ที่นี่ที่เดียว ไทยแลนด์
เมืองไทยเท่านั้น
เท่านั้น
ปอเถอะ
สุดจริงๆ
คนพอมาขักมาเนี่ยแต่บอกกูเอ้ยเขาเจ้ามาอย่างเด่น พี่น้องเอ้ยพี่น้องเขาเจ้ามาอย่างบอกกุ้ง ฮะ
เขาเจ้ามาอีหยังกันทุกคน
คอมเมนต์มาเบิ่งดู
แมน เขาเจ้าพากันมาเฮ็ดอีหยัง
แตกสุดๆปันแมงเม่าเถอะเว้ย้
เฮ ย
อ๋อ
บ่ว่าแต่แต่ บ่ว่าแต่คนไทยเด้พี่น้องเอ้ย มีชาวต่างชงต่างชาติ
ต่างชาติก็มีนี่
เต็มผู้
มีแต่ต่างชาติแหละนี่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 ไม่เห็นบ่เลยนี่ อ๋อบางคนเอากระเป๋ามาไหน
หอบมาหยัง
ไม่ สิมานอนอีบ่
สิมาตั้งถิ่นฐานอยู่นี่บ่
จังว่าแหละ อันนี้ก็บ่รู้เลยบอกกู
อ๋อบ่รู้
เออ เออเออร้านน้ำร้านนี่คือสิขายดีคักเนาะบอกกูเนาะ
ขายดีคัก
โอ้
มีร้านเดียวเนาะ
ยพี่น้องเอ้ย เออไหนวะเนาะ
มีร้านเดียวอยู่ที่นี่ บ่ได้ขายแล้วเจ้าสิไปซื้ออยู่ไสบะ
อื
เจ้าสิย่างบ่ย่างไปซื้ออยู่พู
ม
บ่มีเด้ก็ต้องซื้ออยู่นี่ขายถือขายแพงก็อย่าเด้
เออเด้อเจ้าเบิ่งคนเลยบอกคงเพราะว่าคักหลายคักหลายแน่เลยนี่
เออ อันนี้เป็นตอนแรงๆเนาะบ่าวแนวเนาะ
คนหลายแบบ แม่นคนหลายแบบนี้บอกคง เจ้าเห็นยังบ่ขยงขยะคือบ่เห็นมีวะ
โอ้ ยบ่มีเลยบ่าวแนวเอ้ย
คนเป็น สองสามร้อยผู้ใดนี่เกินบ่จัก
เฮ้ย
เกินบ่จักบ่ผู้
ต้องร้อยแล้วหลายพันอยู่ในนี่
พี่น้อ
เออโอ้
งพี่น้อง อ
แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนี่ก็บ่ต่ำกว่าห้าหกคนแล้วเจ้าเบิ่งเอา
ื ม อื
โอ้
ม นี่มันคืออย่างอีกแล้วทุกคน ฮะ
เออเขาเจ้ามักในนี่เนาะฝรั่งเนาะ
มักแล้วนี่เด้
เออ
อ๋อ
บัดคนเฮาคน เอเชียเฮาผัด ไปพุ่น
บ่มักเลย
เขาเจ้าผัดมาพี่
คนเอเชียเขาอยากไปต่างประเทศ
เออ
ต่างประเทศว่าอยากมาพี่มันเป็นวัฒนธรรม
เออ มันเป็นน้ำค่าเงินบ่าวแนว
ใช่ค่าหนึ่งเขาเจ้าเงินเงินเขาเจ้ามันสูงอาจจะเป็นไปได้เนาะ
แม่น แต่ก็คือแบบ
โอ้
ถ้าไปทางพุ่นก็สิเงินค่าเงินสิสูงอะนะ
อื
ก็เลยต้องไปพุ่น
ม
ข้อยคิดว่า
เขาเจ้ามาเนี่ยมาเอาเงินในประเทศไทยเลยเนาะ
ว้าย
คำเสียเอาเงิน
คันเอิ้นว่ากะมาเผาเงินเล่นก็ว่าได้
โอ้
เว้าแบบทิมๆเลยแล้ว มาเผาเงินเล่น มาเผาเงินเล่นเนาะจะมานี่จะบ่มีเงินจะมาบ่ได้ได
แม่นค่าเครื่องบินอีกเนาะ
เออ บ่แม่นสิว่าเจ้าถือเงินมาหมื่นหนึ่ง เจ้ามาใช้จ่ายแบบนี้พอเจ้าสิกลับแล้วเพิ่นให้คืนบ่แม่นได
อื
เผาซ้ำเผาเงินทิ่มเนาะบ่าว
มเบิ่งแหน่พี่น้อง ฝรั่งว่าสินะ เป็นตาสะอ่อนเด้พี่น้องป๊าดเถอะ สูงฮิตเตเวลอยู่ว่ะบ่เคยพ้อก็สร้างเห็นพี่น้องเอ้ยก็มาเห็น
อยู่นี่มันมีบ้านพักนำบ่อยู่นี่
บ่มีใดบ่ของเออ
บ่มีบ่
แต่ว่ามีแต่ข้างนอกแล้วมี
มีแต่อยู่นอกแม่นบ่ อ๋อ
ข้างนอกเลยมี
อืม
เออเถอะพี่น้องเอ้ย
สุดยอดอะพี่เนาะแตกยั่วๆเลยว่ะ
บ่ได้ไป บ่ได้ไปประเทศนอกแต่ก็ยังเห็นพลังทุกคนทุกคนเลย
อืม บ่จำเป็นต้องไปลอนดอนไปอังกฤษไปหยังอยู่นี่ก็มีให้เห็นคือกัน
เออ มาอยู่ประเทศไทยเนาะ
แม่น
คอยคิดว่า บ้านเขาเจ้าผู้ใดเขาเจ้าคิดว่าเนาะ
ฮ้วย
มันหลายเกินเมื่ออย่างใด
ก็สิบ่ว่าบ้านเขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้หอบกระเป๋าเสื้อผ้ามาแน่น่ะเห็นบ่
เออ
บ่ว่าติสิ มามื้อหนึ่งแล้วก็สินั่งเครื่องบินเมื่อมันบ่มีติแนวน่ะ
อื ม
เออ
นี่เป็นคนเบิ่งเอา
อ่ะ ก็เจ้ามาตั้งรกรากอาศัยอยู่เลยได้เว้าแนวเว้ย
อืม
เพราะว่าวีซ่าของเขาเจ้านี่ใช้ได้เป็นเดือนพู้นเนาะ
โอ้
ข้อยคิดว่าดอกว่า
เออ ทุกคน
สุดยอดอีหลีเนาะเว้าแนวเนาะ
เขาว่าหลายคักหลายแหน่ลีคนปอ แล่นกันเซลสะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่ว่าแต่คนต่างชาติคนไทย
แม่น
คนไทยนี่สิเป็นแบบอย่างที่ดีเล่ยนะทุกคน
แม น
แต่มันก็อาจสิเป็นบางคนก็ได้เนาะเอาง่ายๆเนาะมันก็มันมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่า
มีก็มีคนดีบ่ดีแหละปนกันไปแหละ
เออมันก็มีคนดีคนบ่ดีปะปนกันไปนั่นแหละ
แต่สิ่งที่เราเห็นมันคนมันคือหลายแท้สวนสาธารณะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ฟังแต่ชื่อที่เว้าแนว
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ
ผู้ใดอยากมาก็มาได้
ไผอยากมาก็มา ขอแค่ เจ้ามีเงินเข้ามา
อ่า
มีเงินจ่ายค่ารถมาไดมาลงนี่ก็ย่างเข้ามาย่างเข้ามานี่บ่ได้เสียเงินเออ
อ่า ย่างฟรีเด้ โอ้ คักเนาะ
ร้านขายของขายของก็มีแต่มีร้านเดียว
แม่น เรื่องเงินมันสิไปอยู่ไส
เออ
ข้อยว่าข้อยขายของซำนี้ข้อยก็รวยตายแล้วบ่
นี่ ว้าย
รวย
แต่กะ เพิ่นก็น่าสิเสียหลายอยู่ได้เขาคิดว่า
น่าจะเสียอยู่
เออ
มีน่าจะมีเสียส่วนกลางอยู่
แม่น หรืออาจจะเป็นของ
เออ
รัฐบาลแหละกะ เพิ่นมาให้ขายเขาคิดว่าอาจจะเป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าต้องหนึ่งเลยต้องคำนึงถึงความสะดวกของผู้ที่เขาเจ้ามาหลินมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ
แม่น มาเที่ยว คำว่าสวนสาธารณะ
อืม
ก็คือสวนแบบให้มากอะไร
แม่น
คนลาวคนไทยคนเขมรคน พม่าเออแต่ว่าเขมรนี่ก็จะ
เฮ้อ
<laughs> ก็ว่ายากยากอยู่เลยล่ะคันว่าเขมรนี่ก็ได้
โอ้ย คือว่าได้นั่นล่ะบ่คือ
โอ้ยมันก็ มัน นกเนาะนกไอ้คันเว้าแล้วก็สิเป็นส่วนมากก็เจ้าสิเป็นไอ้สายนกสังกาเด้
<laughs> ลูกสังกา เออคนนี้เอาเอา
นกสังกา
เนี่ยไหนก็สร้างหนักเนาะเดี๋ยวเห็นโอ้คากะลีดีมึงเนี่ยทุกคนเกินอะไรบอกกุ้งเอ้ย
เออ ไหนก็สร้าง นี่ เมืองเอาเมืองไทย
เป็นตาสอนดิ
ตึกสูงเสียดฟ้า
เออพี่น้องเอ
ไผ้สิว่าแนวใดก็ว่าแม่นบ่เว้าแนว
ย แม่นแม่นโอ้คักกะลีว่ะที่ดินนี่หาบ่อยากเจอว่ะทุกคน
นี่ หาไสได้ ว้าย
มีแต่พูดแหละว่าเขาจะปลูกหญ้าแล้ว
บ่ได้ขี้ดิน เออ
ปลูกหญ้าไว้แล้ว
ก็สิเป็นทางของไผของมันนั่นแหละ
เออ
อันนั้นก็เป็นสวนอันนี้ก็เป็นทางคนย่างทางรถ
อ๋อ อ่ารถบ่มีนะ
สั่นแหละ โอ้บ่ได้
คือเป็นเอารถเข้ามา
รถถีบได้อยู่ที่รถถีบโอ้รถถีบเออนี่ได้อยู่ได้อยู่
บ่เห็นได้ล่ะ เด้รถที่มีอยู่มีอยู่นี่นี่
เออ รถถีบนี่น่าจะน่าจะขี่ได้
อ๋อขี่ออกกำลังกายบ่
น่าจะแม่นว่ะ
โอ้ยคนมาบักคักมาหลายคักหลายแน่เลยทุกคน
มานี่บ่ได้แม่นหยังเลยนี่มานี่มาโปรโมทประเทศไทยเลยนี่แบบเฮาเฮ็ดได้นี่เออ
นั่นแหละ แบบเฮากำลังเฮ็ดตอนนี้บ่
มาโปรโมทประเทศไทยว่าอู้ประเทศไทยนี่สวยอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นี่นี่แล้วคันบ้านเฮาเฮ็ดแนวนี้เป็นอะไรเบาแนว
เออ ไม่บ่ได้เลย
ฮะ
ยากเลย
ยากบ่
ยากเลยเว้าหยังเล็กๆน้อยๆบ่ได้เลย
เออ
เดี๋ยวเพิ่นให้ได้อ่าทุกคนเบิ่งนะอันนี้คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะทุกคนมีคนไทยเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยพวกเนี่ย
แม่นปะปนกันไป
มาออกกำลังกายเพื่อ
สุขภาพ
สุขภาพล้วนๆพี่น้องเอ
แต่ก็ยามกลางคืน้บ่รู้ได้ว่าไปกินเบียร์บ่กันได้ก็บ่รู้
ย เออกินเบียร์ก็สร้าง
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่เช้าออก
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมาแล่น
มาเล่นออกสุขภาพแม่น
แต่ยามตกกลางคืนอยากไปปาร์ตี้สังสรรค์ก็บ่เป็นหยัง
แม่น แม่น บ่แปลกใจเราเป็นยังเขาเจ้าคือบ่ค่อยเฒ่าบ่ค่อยแก่กัน
เออ
บางคนห้าสิบจะคือยังวัยรุ่น
ว่ะ
เออเสียไปเสียเฮาหน่อยอยู่บ้านเฮานี่โอ้ยบางเทื่อยี่สิบกว่าปั้นผู้เฒ่าตัว
<laughs>
เป็นยังล่ะตีหลายเนาะตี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 เนาะเอาที่ละเจ้า
เออ เออ คนยังหลั่งไหลเข้ามาได้ทุกคน
เออตลอดตลอดใครอะไรมาตลอดเลย
เออ
คนเมื่อส่วนหน่อยแต่คนเข้ามาส่วนหลาย
เพราะว่าตกกลางคืนมันแฮ่งสิงามเนาะเบาแนวเนาะคนตกกลางคืนนี่ข้อยแฮ่งว่าสิแบบอลังการเลยข้อยว่า
แม่น นี่ไงอลังการความสวยงามบ่ต้องห่วงเลย
ติดไฟแสงสีสีนั่นสีนี่
แม่น
แต่ว่าสีที่ดีก็คือ <laughs> สีสีทนได้คือเก่าคือซุมข่อยนี่
เออ
ทนได้อีหลีไปเบิดมื้อเบิดเว็นนี่บ่ได้ยากมีน้ำขวดหนึ่งจบ
โอเค
ไป
ขอบคุณอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเลย
แม่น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 
สิ่งที่เราเห็นคือบอกเลยเลยว่ามันสุดยอดจริงๆ
มันสุดยอดแล้วก็มันแปลก
นะ มันแปลกหูแปลกตา
สำหรับเฮา
แม่นเพราะว่า <coughs> ส่วนใหญ่เขาจะออกกำลังกายโอ้โหกันพร้อมหน้าเพียงตากันบ้างเลย
แม่นแม่น
บางคนมีอายุแล้วก็เหมือนผู้แสผู้สาวเหมือนผู้สาวซ้ำน้อยทุกคนเอ่
แม น้
ยโอ้สุดยอดอะไรอ่ะบอกคุณอ่ะ
อ่ะคลิปนี้พี่นี่ก็คันเว้าผิดพลาดประการใดไปก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เนาะคลิปนี้พี่นี่ก็บ่มีหยังหลายพาทุกคนมาส้ม บรรยากาศคนหลายๆอยู่สวนว่าง่ายๆก็คือมาส้มแบบธรรมศาสตร์แหน่จักหน่อยหั่นน่ะคลิปนี้พี่นี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่าวแนวเนาะ
โอเคขอบคุณ
แค่ส่ำนี้เนาะ
คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ